สวย มาดิ มาอยู่ เฮ้ย คอมโบนี้ได้อยู่อ่ะ โอเค คอมโบนี้ได้อยู่ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ สองร้อยสามสิบ ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม นะครับ อ่า battleground royale นะครับเพื่อนๆก็มีทุนมาสามร้อยนะครับ ขออนุญาตเล่น bet สิบบาทแล้วกัน เอาไว้ก่อน วันนี้ขอหมุนธรรมดาแล้วกัน อือฮึ เอาเรียบร้อยดิ scatter เข้าน้ำเพื่อน เข้าแต่ไม่จ่ายเลย เข้าง่ายนะครับ กดไปสองทีแต่ว่าไม่จ่ายเลย อือหือ ได้มาห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ เกินไปหัวหน้า อ้าว เข้าสองรอบ รอบนี้ขอแก้มือหน่อย อื้อหือยิ่งหนักเลยนะครับ ถ้าไม่จ่ายรอบนี้ผมไปละ เพราะว่า มันเกินไป ได้สองร้อยก็พอละ สวย มาดิ มาอยู่ เฮ้ย คอมโบนี้ได้อยู่อ่ะ โอเค คอมโบนี้ได้อยู่ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ สองร้อยสามสิบ แปดสิบเอ็ดบาท โอเคนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ละกันนะครับ มีทุนมาสามร้อยได้กำไรหกร้อยแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม